ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงกันไหม ได้ยินเนาะตะกี้มันพอดีเอ่อลืม ลืมเปิดเสียงก็ก็ฝากขอบคุณสำหรับเอ่อผู้ติดตามที่ทะลุ สามพัน นะครับผม ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลย ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะเป็นเหมือนกับว่าทำให้เรามีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในการทำงานในการที่จะหาข้อมูลดีๆ มาให้กับเอ่อผู้ติดตามได้ชมกัน ยิ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการประกวด Miss Universe นะครับ Uncle Paul ก็พยายามเอ่อนำเรื่องมาเสนอให้กับหลาย ๆ ท่านดูนะครับผม ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบ Prelim ก็จะไม่พลาดกับกับรอบการประกวดนะครับ ยังไงเสียก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ เพราะว่าเอ่อได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ติดตามเกิน สามพัน รายนี่ก็จะเป็นมันเหมือนกับ <laughs> ยาไวอากร้าทำให้มีรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะครับผม รู้สึกมีแรงใจที่จะเอ่อทุ่มเทในการเนาะทำไม่ว่าจะเป็นคลิป Shorts ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นโดยอย่างรวดเร็วนะครับผมเนาะก็จะพยายามทำคลิป Shorts แล้วก็มีการนำเสนอลักษณะของการไลฟ์สดบ้างนะครับผม วันนี้ Uncle Paul ไม่มีอะไรมากมายหรอกเพียงแต่เอ่อจะขึ้นมาเพื่อที่จะขอบคุณแฟนๆเนาะผู้ติดตามที่ทำให้แบบ Uncle Paul มีวันนี้ได้ก็นี่แหละครับจาก สามพัน รายนี่แหละทำให้เราเอ่อมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะแล้วก็จะพยายามพัฒนาการนำเสนอในรูปแบบที่เพราะว่า Uncle Paul ก็ต้องพยายามเรียนรู้ไปด้วยเนาะก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะเอ่อพัฒนาให้มันดีขึ้นในการนำเสนอนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลาอาจจะบางคนเขาอาจจะไปเร็วมากเนาะในการนำเสนอเพราะว่าเอ่อมันมี ลักษณะเหมือนกับว่าเป็น เอ่อ แรงจูงใจที่ทำให้คนติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ยินดีกับคนคนนั้นกับทุกคนด้วยที่ทำได้นะ แล้วก็แต่ Uncle Paul ก็คงจะพยายาม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามที่เรามี เอ่อ แรงที่จะสู้เนาะ ก็คือ ชอบในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ YouTube ในการนำเสนอนะ เพียงแต่ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนี่มันก็ปัจจัยมันเยอะครับผม ปัจจัยมันเยอะมากเนาะ หนึ่ง เรื่องของเวลา แล้วก็เรื่องของ เอ่อ อะไรนะ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาช่วยสนับสนุนให้เรานำเสนอได้ดีขึ้นนะครับผม เนาะ วันนี้ Uncle Paul ไม่มีอะไรมากก็ เอ่อ ขอขอบคุณทั้งหมด เอ่อ สามพัน กับ ยี่สิบห้า ผู้ติดตามนะครับ ที่ เอ่อ เป็นแรงใจสนับสนุนให้ Uncle Paul มีแรงเข้มแข็งเพื่อที่จะ เอ่อ นำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆท่านต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ